ก็รู้สึกว่า เขาก็เข้าใจธรรมะได้ระดับหนึ่งนะ
อืม
แต่ท่าทีในการเผยแพร่ของเขาเนี่ย จะ ปังหรือไม่ปังหรือจะแป๊ก แต่ตอนนี้ยังไงเขาก็เริ่ม
อ๋อตอนตอนนี้ปังฮะตอนนี้ปัง
ปังแล้ว
อืม
เพราะว่าเขามาลีลามั่นคงแล้วก็ถ้าเขาได้บวชนะ
อืม
เห็นบอกปีหน้าเนี่ย
ครับ
เขาจะชะละชะล้างอะไรต่างๆสะสางเรื่อง
อืม
ส่วนตัวให้หมด
ครับ
แล้วจะเข้ามาบวช แต่แนวทางเขาเนี่ย
อืม
ไม่บวชเอาลาภสักการะแน่นอน
อืม
บวชเพื่อเผยแพร่ธรรมะจริงๆแล้วก็เป็นธรรมะชนิดไม่
อ่า
ไม่แตะความงมงาย
อ่า
สายมูไม่เอาว่างั้นเถอะ
ครับ
สายมูไม่เอา
หลวงพ่อได้ได้ได้ฟังบ้างแล้วคร่าวๆนะ
ฟัง
เวลาเวลาเวลามาคุยกับพระก็ต้องสุภาพเรียบร้อยอยู่แล้วหลวงพ่อ
ใช่
ในในทางจริงนี่ทางคุณเอ่อทางคนตื่นธรรมนี่เขาไม่ได้มีเวอร์ชันเดียวนะหลวงพ่อ
อืม
ปกติถ้าเวอร์ชันที่เขาคุยเรื่องธรรมะเขาก็สุภาพเรียบร้อยนะแต่ไอ้ไอ้ที่ดังเนี่ย แล้วก็มีคนดูเยอะนี่จะเป็นเวอร์ชันแบบไลฟ์สดนะหลวงพ่อ
โต้จับโต้กันได้
ใช่เอาเอาตรงนะหลวงพ่อเวลา ให้สัมภาษณ์แม้กระทั่งหลวงพ่อเนี่ย เวลาเป็นพระนี่คนก็จะดูอีกแบบนึงฮะแต่บางทีหลวงพ่อโทษนะฮะหลวงพ่อเป็นพระที่บางทีก็แรงเหมือนกัน
ใช่ <laughs>
<laughs> ก็อาจจะทำให้คน
ใช่
รู้สึกได้ว่าเข้าถึงนิดนึง
อืม
อ่ะผมถามเลยแล้วกัน ในกรณีของคนตื่นธรรมเนี่ย คนตื่นธรรมแล้วกันนะ เป็นการสอนพุทธศาสนาเหมือนกันนะถ้าว่าตามจริง ในขณะเดียวกันมีคนพูดนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเอง สุดโต่งไปหรือเปล่า หลวงพ่อมองเรื่องนี้ไงฮะ
เออ ถ้าจะเทียบคนที่ชอบนุ่มนวลชอบอะไรเขาก็เรียกว่าไม่ไม่สายกลางอะไรอย่างนี้ ไม่ถือทางสายกลาง แต่ ที่จริงคำว่าไสยศาสตร์ที่ตำหนิติเตียนเนี่ย มาฟังหลวงพ่อพุทธทาสแล้วก็พลิกเลยเมื่อก่อนนี้ตำหนิมาก ติเตียนมากถือว่าเป็นศาสตร์ที่เลวทรามไสยศาสตร์เนี่ย แต่หลวงพ่อพุทธทาสบอกไสยศาสตร์เนี่ยยังดีกว่าศาสตร์อื่น
ในถึงตัวหลวงพ่อเองก็เต็มดิเมื่อก่อนนี้เหรอฮะอ๋อ
เออใช่ตอนแรกตอนก่อน
ครับ
กามศาสตร์ ติดหลงไหลในกามแย่กว่า อบายมุข เล่นโน่นเล่นนี่ ส่งพระเครื่องดูเนี่ย ยังดีกว่าเที่ยวไปขูดหวย
อ๋อ
ได้ไหมมันมันว่ามันก็ยังมีดีอยู่ อย่าไปบอกไสยศาสตร์เลวทราม เสียหายหมด บางทีเขาอะไร ให้พระเนี่ยแล้วก็ให้ ปฏิญาณก่อน ไม่ไปตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก ไม่ไปยุ่งภรรยาใคร ถึงของเนี่ยจะขลังว่างั้นเถอะ ที่จริงมันแค่อุบาย
อืม
แต่ คน <laughs> คนที่เขามาดังเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่ได้ไม่ตรง
อ
อ้อมทำไมื
ม
ทำไมต้องอ้อม
อืมอืม
ตรงเปรี้ยงไปเลยไม่ได้เหรอ เออ แต่นี่มันมีนิทานเดินเดิมนะเขาเรียกพิษพยศของคนตรง พิษพยศของคนตรง
หลวงหลวงพ่อเล่าเล่าสั้นๆได้ไหม
คือคนเนี่ยมันตรงมากเลยเวลาเดินเจอต้นตาลกลางถนนเนี่ย มันไม่อ้อม มันปีนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมา ตรง
ฮะ
ตรงเป๊ะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็น
เอาหมายถึงมือถ้าถ้าตรงไปนี่ไม่ไม่ได้ต้องรู้
มันต้องรู้หลบรู้เลี่ยง
อืมอืม
รู้หลีกบ้าง ถ้าไปเดินต้นตาลแล้วก็ต้องไปปีนขึ้น จะหล่นมาขอหักได้
แต่แต่ในแง่ในแง่ดีเวลาอย่างอย่างพูดถึงคนตื่นธรรมในในแง่ดีก็ทำให้มีคนมาฟังมากขึ้นนะ
โอ้ดีมากดีมาก พูดบวกลบแล้วนะ บวกมากกว่าลบ
อืมอืม
บวกมากกว่าลบ แต่อย่าลืมว่า คนตรงเนี่ย มันก็ต้องมีอะไรที่ รู้จักคำว่า อ่อนโอนผ่อนปรน ถ้าดูว่าคนเนี่ยถ้าเขาชอบตรงก็ตรงกับเขาได้แต่ถ้าเขาไม่ชอบ เป๊ะบังบึงบังอย่างนี้เราก็ต้องคอย แผ่วๆเบานิดนึง เออเดี๋ยวนี้อะไรนะขายตรงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเรื่องขายตรง <laughs> เดี๋ยวจะไปเรื่องเรื่องเรื่อง
ขายตรงมันดัง เออมันจะไปเรื่องอื่น
เรื่องเรื่องเรื่องเครือข่ายนะ
เออขายตรงแต่นี้ขายโกงไปแล้ว
ฮะอ่ะอ่ะเดี๋ยวหลวงพ่อพูดพูดเรื่องนี้แล้วผมก่อนก่อนจะข้ามไปผมเอาเรื่องคนตื่นธรรมอีกนิดนึงทีนี้พอหลวงพ่อพูดตรงนี้ปั๊บเนี่ยเอ่อ ความเป็นสายกลางเนี่ยในการสอนพุทธศาสนาเนี่ยหลวงพ่อก็ยังคิดว่ายังสำคัญกว่าใช่ไหม
ก็สำคัญต้องสำคัญกว่า ถ้าใช้ แบบรุนแรงตาต่อตาฟันต่อฟัน เป๊ะเป๊ะ พุทธพจน์ ก็จริงอะแต่ว่าพุทธเจ้าท่านบอกว่าบางครั้ง เราพูดจริงถูกการถูกเวลาถูกจังหวะถูกบุคคล ถ้าตรงกับคนที่ เขารับไม่ได้แบบนี้ มันก็จะเสียโอกาสได้แนวร่วม
อืมอืมอืม
ได้แนวร่วม
อืมทีนี้ถ้าถ้าเป็นออกสื่อไปนี่มันก็พูดยากเพราะเราไม่รู้ว่าใครดูบ้าง
ใช่ไม่รู้ใครดูบ้าง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่เอาละเช็คเรตติ้งแล้ว บวก
อืม
ตอนนี้มาแรงนะ
ฮะ
อะไร
ก็ใช้คำที่หลวงพ่อพูดแล้วกันก็ยังดีกว่าคนไม่ได้ฟังนะ
ใช่
<laughs> ถ้าผมพูดแทนหลวงพ่อ
คือ
<laughs> นะฮะอ่ะหลวงพ่อพอดีพี่หลวงพ่อพูดเรื่องขายตอนนี้มันมีเรื่องขายออนไลน์เรื่องอะไรต่อแล้วเป็นข่าวเยอะนะ ว่าตามจริงก็มาจาก
ขายตรงขายตรงแต่ตอนนี้เห็นตำรวจพูดเมื่อคืนนะ
ครับ
เขาบอกเดี๋ยวจะเป็นข่าวใหญ่
อ่ะใช่ใช่
เพราะคนดัง
ดาราดัง
ดาราเนี่ยไปเข้าข่ายวง
อืม
ไปช่วยเขาเสริมไปพรีเซนเตอร์ให้เขา อะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วดารารุ่นดังๆด้วยนะ
อ่าก็เป็นที่รู้จักนะจะ
รู้จัก
รุ่นเก่ารุ่นใหม่ผสมกันเลยฮะ
ใช่
อืม เอ่อถ้าถ้าอ่ะแบบเราผมพ่อบอกให้ให้ให้เดินสายกลางผมจะลองเดินสายกลางคุยเรื่องนี้นิดหนึ่ง ว่าว่าตามจริงก็ยังไม่เป็นคดีนะ มันเป็นกระแสก่อนนะตอนนี้
กระแสก่อนแต่แต่แนวโน้ม
แต่ว่าถ้าเป็นคดีมาก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่แนวโน้ม เรียกว่าเราคาดคะเนมันจะไม่ถูกต้องแต่การที่มีคนเนี่ยไปเสียหาย
เดือดร้อน
แล้วเดือดร้อนแล้วออกมากันจำนวนเยอะแล้วตำรวจก็เห็นช่องทาง
อืม
ว่าไม่ค่อยถูกนะครับ
แล้วมันเป็นเม็ดเงินมหาศาลด้วย
มหาศาลเลยเป็นร้อยล้านพันล้าน
อืม อืม
ยังไงก็ ไม่อะไรซื้อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ถ้า เล่นไม่ซื่อกับลูกค้า แต่เดี๋ยวคดีก็ตามมา
หลวงพ่ออ่า ผมเนี่ยได้ได้ได้ดูคลิปเก่าๆจริงๆก็ไม่เก่าในปัจจุบันก็ยังมีอยู่เนี่ยในการที่แนะนำนะในการที่จะเข้าไปทำอาชีพเนี้ยผมต้องย้ำก่อนนะก็เข้าไปทำอาชีพที่ขายของออนไลน์เนี่ยแล้วก็เข้าไปเรียนรู้
อืม
ว่าออนไลน์ทำอย่างไรบ้างแล้วการตัดต่อการทำอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วจนไปถึงการที่ไปเป็นสมาชิกไปการไปการขายเนี่ยนะฮะที่เขาบอกเป็น dealer ในระดับต่างๆเนี่ย เอาตรงนะหลวงพ่อผมดูเสร็จนะ แหมมันน่าไปเป็นนะฮะ
<laughs> ใช่
คือคือต้องบอกก่อนนะ
ใช่ ก็มันยั่วอะไรได้อะ
ฮะ
ยั่วตัวเลขอะ
อืม
โอ้ลงทุนปั๊บปังเลยเท่านั้นขายได้เท่านี้
ฮะ
ใครจะไม่มีอารมณ์ร่วม
แล้วแล้วมีตัวอย่างด้วยนะว่าคนนี้รวยเท่านี้
ใช่ใช่
นี้มาเต็มเลยฮะ
ใช่ใช่
ทีนี้ทีนี้ เอ่อเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปอันเรื่องเรื่องเขาไม่ตักแป๊บนึงกลับไปอันเก่าแล้วนะอันนั้นขายทอง
อืม
อันนั้นน่ะ คนยังคนละแบบนะเพราะเห็นเห็นกันอยู่นะว่าไอ้ทองราคาเป็นหมื่นมันจะขายเป็นร้อยได้ยังไงแต่ไปซื้อเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วก็มีพักหลังนี่มีทองปลอมไหมนะที่ยัดไส้ตะกั่วจนแยกไม่ออกเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
ผมว่าโรงรับจำนำได้ปวดหัวเลยตอนนี้
ปวดหัว
<laughs> แต่ว่าเอากลับมาที่เรื่องเรื่องขายออนไลน์เนี่ย
ของมีค่า
ฮะ
ถูกทำจนแทบจะหมดค่า หรือไม่ไว้ใจในคุณค่า
เออผมว่าอันหลังนี่น่าจะใช่กว่าคือคือมันมีอยู่แต่ว่าไม่ไว้ใจแล้ว
ไม่ไว้ใจในคุณค่า และไม่ไว้ใจในคุณค่า
เพราะไม่รู้อะไรจริงอะไรยัดไส้นะหลวงพ่อ อ่ะ
ความไม่ไว้ใจนี่ลำบาก
ครับทีนี้พอพอถามหลวงพ่อตรงเนี้ย ผมใช้คำว่าผมคือคือต้องต้องบอกว่าดูแล้วมันเพลินนะฮะมันเคลิ้มมาก
ใช่ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าสังเกตกันหลวงพ่อ คนที่เข้าไปขายเนี่ย หรือเข้าไปร่วมเนี่ยก็ต้องพอมีตังค์
แน่นอน
อ่ะผมใช้คำนี้ไม่ว่ากัน พอมีความรู้ด้วยหลวงพ่อ
ใช่
พอมีฐานะทางสังคมในระดับหนึ่ง
แล้วทุนทางสังคมก็สูง
ปัญหาคือ บางทีเราอาจจะแบบแหมไปว่าคนว่าคนนั้นคนนี้โง่นะแต่บางคนตื่นทำว่าอาจจะบอกคนนี้คนนี้โง่เนี่ย <laughs> แต่ว่าในระดับที่เรา คนที่ไม่โง่อะฮะเราเชื่อเนี่ยมันหนักกว่าไหมหลวงพ่อ
เขา กาลามสูตรอ่อนไปหน่อย ได้รับการอบรมเรื่องกาลามสูตรน้อยไป แต่ไปรับการอบรมชี้นำเรื่อง ปล่อยของ อะไรต่างๆเนี่ยมันมากขึ้น ตอนนี้ไปทำมาเนี่ยเสียดาย ไอ้คำพูดที่เดิมๆเนี่ย มันบอกบ่งชี้อะไรไว้เช่น เป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้า คนไปซื้อก็เรียกลูกค้า ก็มันค้าขายกันแบบแม่แม่ลูกๆแล้วทำไมมันตอนนี้มันกลายเป็น ค้าขายกันแบบ คู่อริไปแล้ว
อืม
เป็นคู่กรณีไปแล้ว
เกิดคดีความ
เกิดคดีกว่า
อืม
ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าลูกค้ามันไม่น่าจะมีคดี
อ่ะทีนี้โอเคเขาก็ต้องขายของเขาก็ต้องแนะนำโน้มน้าวแล้วก็แล้วก็น่าเชื่อถือเอานี่น่าเชื่อถือมากเลย
น่าเชื่อถือแล้วหาคนที่น่าเชื่อถือมาอีก
เรื่อง ฮะ
มันเสริมหลายอย่าง
ฮะ อ่าหลวงพ่อมักใช้พูดเทศสอนด้วยหลักกาลามสูตรตลอดอ่ะอันนี้ยังยังใช้ได้อยู่ไหมฮะ
โอ้ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถึงว่าเขามีลักษณะน่าเชื่อ ผู้พูดเนี่ยน่าเชื่อ และผู้พูดก็ทำเรื่องนี้มาจนเป็นข่าวกระชอน มีตรงอยู่เข้าทุกข้อแทบทุกข้อ เข้าทุกข้อ
อืม
หรือคนนี้เป็นบุคคลที่น่าเชื่อ ก็เลยเชื่อ ซึ่งไม่ตรวจสอบให้ตามหลักความสุดท้ายเนี่ย ต้องพยายามทำแล้ว สำรวจตรงประโยคสุดท้าย ถ้าสำรวจทำแล้วปฏิบัติตามแล้วทุกข์ลดลงค่อยปลงใจเชื่อ ไอ้นี่เชื่อไปแล้วทุกข์เพิ่มขึ้น
แต่แต่บางทีมันไม่เป็นงั้นเดี๋ยวเพราะว่าตอนแรกๆพอเข้าไปมันไม่ทุกข์นะมันสุขนะเพราะมันเงินเงินเข้านะหลวงพ่อ
อ๋อใช่ไหม แต่ระยะแรกไงไม่อยู่ดูให้นาน
อ๋อ
ไม่อยู่ดูให้นาน เออต้นไม้พิษเนี่ย ยอดมันจะ เออสีสันสวยกินอร่อยแต่รากมันพิษ
อืม
เราจะไปเห็นคนดีตอนแรก ระยะยาว ระยะต้นระยะกลาง ระยะปลายสุดเนี่ยเขาจะดีตลอดไปไหม
อืม
ต้นร้ายปลายดีหรือต้นดีแต่ปลายร้าย
โอ้ถ้าดีนี่ก็ต้องสม่ำเสมอใช่ไหม
ใช่
อืม
เขาจึงใช้คำว่า จงทำความดีเหมือนเกลือ รักษาความเค็ม
อ๋อ
เกลือนี่ไปอยู่ตรงไหนก็เค็ม จะไปใส่ตู้เย็นก็เค็ม จะไปใส่อะไรต้มน้ำร้อนก็เค็ม ขอให้ดีเหมือนเกลือ
อ่า
เค็ม
ครับถ้าถ้าถ้าเกลือเป็นความดีนี่ก็เค็มตลอด
แต่ถ้าเกลือเป็นหนอนไม่ได้
อ๋อไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
<laughs> นะว่าพูดพูดถึงเรื่องนี้